สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมศรรามเทพพิทักษ์ครับ
วิกกี้สุนิสาเจทค่ะ
ครับวันนี้เราสองคนนะฮะจะขออนุญาตมาทำหน้าที่เป็นพิธีกรรายการสีสันบันเทิง Special ครับผม
ค่ะ
วิกกี้
ค่ะ
แต่งงานแล้วเป็นไงบ้าง
ยังไม่ได้แต่งเลยค่ะ
อ้าว ไม่ได้แต่งงานได้ยังไงฮะเห็นเด็กๆเนี่ยวิ่งตามเต็มไปหมดเลย
เฮ้ยเป็นไปได้ไงออกมาตอนไหน
อ้าวแต่ถ้าเกิดไม่เชื่อคอยดูนะครับ นี่มาเลยครับนี่ พามายืนยันแล้วให้แนะนำตัวกันหน่อยดีไหม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องชาเลตวสิตาเฮมานามค่ะ อายุ6 ขวบค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายสุทธินันท์เทียสุวรรณนะครับ ชื่อเล่นชื่อน้องสกายครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงคลองขวัญมงคล ชื่อเล่นว่าน้องแจนค่ะ
นี่แล้วทีนี้จะยอมรับหรือยังฮะว่าเป็นอะไรกับเขา
ใครเหรอ
อ้าวนี่ไง
สอบสวนนี่ก็เป็นตำรวจเลยนะพี่หนุ่ม
อ้าวแน่นอนอย่างพี่เนี่ยเขาเรียกว่าร้อยตำรวจเอกปลอมตัวมาของแท้แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่เชื่อนะต้องไปพับกบ
พบกับ
Mueprab PorlukOn
นัวเนียแสบซนถึงซวงเลยล่ะค่ะ ลูกๆของนางเอกวิกกี้เรียกว่าเป็นงานที่ผู้จัดต้นณัฐนนท์แห่งชลลัมพีจัดคอร์สให้ซ้อมเผื่อไว้ปราบทายาทของตัวเองในอนาคตกันเลยกับละครเรื่องใหม่ล่าสุด Mueprab PorlukOn ซึ่งสาวกี้ต้องดูแลหลานกำพร้าชายหญิงจอมแก่นถึง3คนและมีเหตุให้ตำรวจนอกเครื่องแบบที่กำลังตามจับคดีใหญ่อย่างพระเอกหนุ่มศรรามต้องปลอมตัวมาเป็นพี่เลี้ยงคุมเข้มระเบียบวินัยเหมือนอยู่โรงเรียนนายร้อยงานนี้พระเอกจอมอำอย่างพี่หนุ่มแสดงเป็นตัวเองสุดๆเพราะเป็นละครแนวตลกสถานการณ์เลยได้ปล่อยมุกฮาสุดเหวี่ยงทำให้สาววิกกี้ต้องรับศึกหนักในกองถ่ายหลายด้านเพราะไหนจะเข้าฉากกับดาราเด็กพร้อมกันทีละ3คนไหนจะคอยระแวงมุกนอกบทของพี่หนุ่มแต่ผู้หญิงที่กำลังจะแต่งงานมักมีพลังเหลือเฟืองานนี้ทีมงานลือกันแซดว่าจะฉากฮาฉากบู๊ติดระเบิดหนีกระสุนวิ่งไล่จับหลานๆสาวกี้ก็เอาอยู่จริงๆค่ะ
ในเรื่องนี้เราจะเป็นคู่กัดกันตลอด ก็จะพูดจาแบบกระทบกระแทกเสียดสีคนนู้นคนนี้กระทบกระทั่งคนอื่นตลอดเวลาเพื่อให้อีกคนหนึ่งรู้สึก แต่ไม่เคยพูดกันตรงๆ
ดีค่ะสนุกดีก็เด็กๆบางทีเวลาเราซ้อมอะไรอย่างหนึ่งเนี่ยพอเข้าฉากจริงบางทีเด็กๆเขาเพิ่มสีสันอะไรไปที่ไม่ได้อยู่ตอนซ้อมเนี่ยมันทำให้สนุกเนาะพี่หนุ่มคือเด็กๆเขาบางทีเขาเพิ่มอะไรของเขาเองแล้วบางทีเราก็หลุดขำเพราะมันน่ารักมากมันเป็นธรรมชาติเขาจริงๆอะค่ะแล้วเขาก็จะทำหน้างงว่าทำไมถึงขำเขาแต่เราขำว่าเขาน่ารักอะค่ะ
ละครมีครบทุกรสชาตินะครับก็ฝากไว้ด้วยนะฮะ
สนุกดีอะค่ะท้าทายดีหนูชอบเหมือนกันค่ะ
ทั้งหมดนี่ไม่เรียบร้อยเลย
เหนื่อยนิดนึงอะครับ
แต่สำหรับหนูไม่เหนื่อยเลย
อยากให้เด็กๆดูกันนะคะ สนุกแน่นอนนะคะ
ช่อง3นะคะ Mueprab PorlukOn ค่ะ
นอกจากความสดใสของเด็กๆ และสองพระนางแล้ว เรื่องนี้ยังรวมดาราแถวหน้าไว้เต็มจอ ทั้งพี่อู๋ธนากรนักการเมืองคนดังวงเล็บในเรื่อง พี่นีโน่มาเฟียใหญ่ ต๊อกสุภกร บอย AF3 แจ็คเฉลิมพล นุ่นรมิดา ยัวนิธิชัย เอสุรพันธ์ แต่ละคนติดใจบทบาทเรื่องนี้มาก เพราะได้วางแผนแจกมุกฮาก่อนเข้าฉากด้วยกัน แถมมีบู๊มีรักครบรส ดูแล้วติดหนึบกันทั้งครอบครัวแน่นอนค่ะ
Mueprab PorlukOn ผมว่ามันมีทั้งความสนุกสนานมีแอคชั่นให้ดูนะครับ แล้วก็ตัวอย่างที่ดีและไม่ดีนะครับ ดูไว้เป็นตัวอย่างอย่าเอาแบบ
ก็เป็นละครแนว happy ending นะครับ ก็จะเป็น comedy เป็นบู๊ตลก ก็ละครครอบครัวด้วยครับ
โอ้โห แหมพี่หนุ่มนานๆกลับมาเล่นละครทีเนี่ยเล่นมุกแรงเลยนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมคะขอย้ำอีกครั้งนึงนะคะ3คนนี้ไม่ใช่ลูกวิกกี้นะคะ แต่เป็นหลานค่ะ หลานจอมแสบ3คนในละครเรื่อง Mueprab PorlukOn นั่นเองค่ะซนเหมือนจริงจริงๆเลยพี่หนุ่ม
ครับผมเพราะเวลาถ่ายแต่ละครั้งนี่เป็นไงครับวิกกี้เพลียไหมครับ
เพลียไป 8 วันเลยค่ะ
เพลียไป8 วันเลยนะครับ แต่ต้องยอมรับนะครับว่าเด็กๆทุกคนนะฮะทำให้ละครเรื่องนี้มีครบทุกรสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฉากบู๊ฉากรัก หรือว่าฮาแล้วก็สนุกครบถ้วนทุกฉากครับผม
ค่ะ
แต่ที่สำคัญนะครับ เรายังมีข่าวเด็ดๆในวงการบันเทิง
ใช่ค่ะ
มาเสิร์ฟให้กับท่านผู้ชมอีก ใครอยากดูบ้าง ถ้าอยากดูไปดูกันเลยครับ อย่าลืมติดตามชมละครเรื่อง Mueprab PorlukOn นะครับ หลังข่าวภาคค่ำทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ
ใช่ค่ะ มันตั้งแต่ตอนแรกถึงตอนจบเลยนะคะพี่หนุ่ม
และที่สำคัญนะฮะ จะได้เห็นวิกกี้เนี่ยซ้อมเลี้ยงลูกไปด้วยนะครับ
พี่หนุ่มแล้วเมื่อไหร่จะมีข่าวดีบ้างล่ะคะ
อ้าว ก็พรุ่งนี้ครับ เพราะว่า Mueprab PorlukOn จะ on air เป็นวันแรก แต่ที่สำคัญครับคือว่าตอนนี้ไปชมละครเรื่อง
มุกเหลี่ยมเพชร
ซึ่งนางเอกสวยทั้งสองเรื่อง และสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปพวกเราไปพับกบ พบกับ Mueprab PorlukOn เย้